มีฮอยขุดคุ้ยออกมาใหม่ๆเด้อครับ เปียกๆ นี่นะ โอ้ นั่นเรียบร้อยครับ โอ้ ท้องขาว นะครับ นอนท้องขาวอยู่หั่นครับ โอ้ หนูคั่วไซส์ใหญ่เด้อครับพี่น้อง โอ้ นี่เรียบร้อยครับ แต้มที่สามแล้วครับนี่ หมานครับผม นี่ ใส่หนูคั่วครับนี่ โอ้ นี่ก็เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับพี่น้อง แต้มที่สี่เฮาครับ โอ้ นี่ตัวงามเลยครับ หนูคั่วไซส์ใหญ่เด้อครับนี่ สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันอีกครับมื้อนี้ ออกหมายดักหนูเก่าครับพี่น้อง เป็นหมายป่ามันคือเก่าครับ มันห่างๆครับ แล้วก็มีหญ้าขึ้น มาเบิ่งครับ มีฮอยหนูขุดกินมันใหม่ๆเลยครับ ทางก็เป็นเปียก นี่ครับพี่น้อง ฮอยขุดกินมัน ฮอยหลายแฮงครับพี่น้อง ทางเดิน สามแยก สี่แยก มีเบิดครับ ทางแล่นครับพี่น้อง ช่องเป็นช่องครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ที่วางกับไปนี่ครับ เฮาสิใส่เป็นเหยื่อมันคุกห้ำคือเก่าครับพี่น้อง หมายป่ามัน คิดว่าสิเป็นหนูคั่วแล้วครับพี่น้อง หนูคั่วทางบ้านผมนี่บ่กินขี้ไตเด้ครับ กินแต่เหยื่อมันกับเหยื่อข้าวอ้อยครับ ขี้ไตนี่บ่ค่อยกินครับ ครับ แล้วก็เอาเหยื่อมัน ครับพี่น้อง ใส่เป็นทางแล่นครับ ทางอย่างหลายครับในป่ามัน ทางแล่นทั่วป่าเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ทางแล่นครับ เป็นแป้นเลย ครับพี่น้อง อันนี้ใส่ฮอยกัดขุดกินมันครับ เนี่ย ขุดใหม่ๆเลยครับ เนี่ยวางกับไปนี่ครับ เนี่ยพี่น้อง วางกับไปนี่ครับ ทางแล่นครับ อู้ ยางสวนครับพี่น้อง ยางแสนนี่ครับพี่น้อง ป่ามันหน่อยๆครับ แต่ว่าหญ้าขึ้นฮก แต่ว่ามีฮอยทางหนูแล่นเต็มเลยครับพี่น้อง เนี่ยนี่ก็วางเป็นทางแล่นครับ แล่นยาวมานี่นะครับ ทางอย่างดีครับพี่น้อง หมายนี่เป็นตาลุ้นอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ ทางเรียน เรียนนี่ อย่าเพิ่ง เงียบข่อยมัน ข่อยใหญ่ฝั่งพุ้นครับพี่น้อง ดักเบิดแล้วครับพี่น้อง ได้ใส่ประมาณ 16 หลังนะครับ กลับเฮามา 16 หลัง เป็นหมายป่ามันนี่ครับ มันขึ้นห่างๆ ครับ แต่ว่าหญ้าฮกกว่ามันอีกครับพี่น้อง มีฮอยหนูคั่วครับ ครับ มีฮอยแล่นอยู่อุ้มนั่นอยู่ครับพี่น้อง 16 หลังครับ จั่งใดก็ถ้ามาลุ้นนำกันมื้อวันเสาร์พุ้นแหละครับ เพราะว่ามันค่อนข้างไกลบ้านครับ ก็พอได้ลุ้นอยู่ครับพี่น้อง หมายก็งามอยู่ แต่ว่าเขาให้มีคนมาใส่เลยเหรอครับ แต่ก็ทางก็ยังแปนอยู่ นี่ครับ พ้อกันมื้อวันเสาร์เด้อครับ ว่าสิหมานบ่หมานครับ
สวัสดียามเช้าๆ ครับพี่น้อง ถึงเวลาออกยามหนูแล้วครับ 6 โมงกว่าๆ ครับ กับหมายป่ามันครับ ครับ หลังแรกเฮาอยู่นี่ครับ แนมไปแต่ไกลครับ ยังคือเก่าอยู่ นี่ครับ ครับ หลังที่สอง อ๋อ คือเป็นจั่งซี้ครับพี่น้อง <laughs> นี่คือเก่าอยู่เลยครับ อันที่สาม ลั่นบ่มีหนูครับพี่น้อง ลั่นเปล่าครับนี่ ให้ขุดขวยออกมาใหม่ๆ เด้อครับ เปียกๆ นี่ โอ้ อันนั้นเรียบร้อยครับ โอ้ ท้องขาว นะครับ นอนท้องขาวอยู่หั่นครับ โอ้ หนูคั่วไซส์ใหญ่เด้อครับพี่น้อง โอ้โห พี่น้อง อย่างอ้วนครับ หนูป่ามันนี่ ประมาณครับผม แต้มแรกครับ มาลุ้นหลังนี้ครับ โอ้ บ่กินครับพี่น้อง คือเก่าอยู่ ลึงแล้วบ่ครับหนูทางนี้ อันนี้คือเก่าครับพี่น้อง ทางแปนๆ อยู่ ยามมาบักหลายหลังนะครับพี่น้อง ทันได้หนูเด้อ จะได้ตัวเดียวครับพี่น้อง มันเป็นจั่งใดครับ ทางอย่างดีเด้อครับนี่ โอ้ ฉลาดแล้วมั้งเนี่ย ก็บ่ทันมีไผมากวนเด้ ครับพี่น้อง หลังนี้เนาะ โอ้ เรียบร้อยครับพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ ครับ หงายท้องย้อนครับพี่น้อง แต้มที่สองเฮาครับ หมานๆ ครับผม ครับพี่น้อง มาลุ้นนี่ครับ เป็นฮอยขุดมันใหม่ๆ ก็เลยใส่ทิ้งไว้ครับ โอ้ หลันเปล่าครับ อย่าแม่นหนูซิ่งเข้ามากวนก่อน ฮอยแข้วหนูซิ่งครับนี่ จะลุ้นนี่ครับ ปลาหญ้าคาครับ ใช่ละ อู้ กลับหลากบ่อยู่ครับพี่น้อง ลั่นบ่อยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวหาหลังสุดท้ายครับ ฟังคุณครับพี่น้อง ครับ เหลืออยู่อุ้มนั่นครับ หาหลังสุดท้ายครับพี่น้อง ฮอยทางเป็นแปลนนี่ครับ ก็เลยใส่ทิ้งไว้ ครับ ลั่นบ่อยู่อีกแล้ว นี่ครับ ย่านแม่นหนูซิ่งเหรอครับ มากวนนะ เอาเบิ่งขวยมันครับ โอ้ย หนูคั่วครับ นี่ครับ นี่ก็ลั่น มันบ่มีหนูครับ หนูซิงน้อยครับ มากวน โอ้ นี่เรียบร้อยครับ แต้มที่ 3 แล้วครับนี่ หมานครับผม นี่ ใส่หนูคั่วครับนี่ หมดเจาะครับพี่น้อง หมานๆ ครับผม โอ้ นี่ก็เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับพี่น้อง แต้มที่ 4 เฮาครับ โอ้ นี่ตัวงามเลยครับ หนูคั่วไซส์ใหญ่เด้อครับนี่ นี่ครับ โอ้ หมานๆ ครับผม แต้มใหญ่เด้อครับ หนูคั่วไซส์ตัวใหญ่ครับ หมานๆ ครับผม หลังสุดท้ายครับ อู้ หลังสุดท้ายก็โดนครับพี่น้อง อู้ นี่ครับพี่น้อง นี่ก็ตัวงามครับ หนูคั่ว อู้ หมานๆ ครับผม เช้านี้ 10 กว่าหลังครับ ได้ห้าตัวครับพี่น้อง หนูคั่วครับ ทางแดนนี่เป็นแปลนนะครับนี่ ผู้กินมันครับ มันๆ ครับผมพี่น้อง ไปครับ เบิดแล้วครับ กลับไปสรุปผลงานกันครับ เนี่ยพี่น้อง เช้านี้ ห้าแต้มงามๆ เลยครับพี่น้อง หนูคั่วไซส์งามๆ เลยครับพี่น้อง กับหมายป่ามันครับพี่น้อง กับนี่ 16 หลังครับ ครับ ป่ามัน ได้สองตัวครับ มั่นใจในป่าหญ้าคา หญ้าคานี่ครับ ลั่นฟ้าวครับ ครับ ไปได้อยู่พุ้นครับ ต้นไม้ต้นนั้นครับพี่น้อง ฮอยยังใหม่ครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้กลับเบิดก่อน ย่างบ่สุดคันแทครับ ทางหม่องคันแทนี่ย่างแปนครับ ถ้าเพิ่นบ่กู้มันก่อนก็น่าจะได้มาซ้ำอยู่ครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง สำหรับเช้านี้ก็ครับ ห้าแต้มครับ กับ 10 กว่าหลังครับ นี่ครับ จั่งใดก็ถ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับ ฝากกดไลค์กดติดตามผมแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ